ผมมีหน้าที่มาทำให้คน หมดหลงและสว่างในธรรม ในธรรมชาติของตัวเองนะครับ มาเห็นตัวเอง นะฮะ ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นนอกจากนี้นะฮะ มาทำหน้าที่ เพื่อจะชี้เส้นทางแห่งความ ไม่หลงอีก ไม่หลงเข้าไปเกิดอีก นะ ไม่ใช่มาสอนอะไรใครหรอกผมก็มาพูดเรื่องอะไรบางอย่าง เพื่อสะท้อนให้คุณเห็นว่าคนบนโลกใบนี้ที่แสวงหาอยู่ยังหลงกันอีกเยอะ นะครับ และไม่รู้จะบอกเขายังไง นะฮะ ในเมื่อทุกคนก็ต่างหลงกันอยู่อย่างเงี้ย นะครับ ผมจะบอกเขาได้เหรอ ในเมื่อเขาหลงกัน นะครับ ผมจึงบอกว่าโอ้แล้วจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ ในเมื่อทุกคนก็หลงอย่างเงี้ย ก็ได้แต่นั่งสมเพช ออกพวกที่ออกไปปฏิบัติธรรมไปแสวงหาไปดูลมหายใจ ไปนั่งสมาธิ ไปสำนักนู้นสำนักนี้ไปฝึกความรู้ตัวทั่วพร้อม ไปฝึกสติ ฝึกสมาธิ ไปกระทำต่างๆนานา เพื่อจะให้ตัวเอง มีปัญญา แต่ยิ่งหลงหนักเข้าไปอีก มีแต่สร้างอัตตาตัวตนนะฮะ มีแต่สร้างความรู้ไปเรื่อยๆไม่รู้จบ แล้วก็หลงอยู่ในรู้นั่นแหละ หลงในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้น คิดเองเออเองหลงเองครับผมถึงบอก ถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้นั่นคือสิ่งที่อ.อิสระ พยายามที่จะช่วยคนมาตลอดนะครับ แต่คนเขามองไม่เห็น นะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าผมสอนเรื่องอะไร นะครับ เขาไม่มีวันที่จะรู้ได้นะครับ โลกใบนี้เนาะ หลงธรรม หลงครูบาอาจารย์ ที่เขาแอบอ้างว่า นี่คือคำสอนพุทธเจ้า เขายัดความเชื่อให้คุณมาตลอดแล้ว คุณไม่มีวันที่จะเห็นสิ่งนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนถ้าเจออาจารย์วิทย์เท่านั้นแหละจะชี้ให้เห็นว่าเราหลงอยู่ในระบบ เราต้องออกจากระบบสังสารวัฏนะระบบวัฏฏะสงสารหรือระบบโลกียะนะฮะ ออกมาเห็น นะฮะออกนอกโลกอ่ะเพื่อจะเห็นโลกอ่ะ อย่างแจ่มแจ้ง นะฮะเห็นโลกทุก เขาเรียกอะไรอ่ะ ทุกทวีป นะฮะ คุณจะได้รู้ว่า อเมริกาอยู่ตรงไหน อเมริกาใต้อเมริกาเหนือยุโรป เอเชีย นะฮะ มหาสมุทร เนี่ยฮะ ผมจึงมีหน้าที่มาทำให้คนหมดหลงแค่นั้นเอง นะ เพราะผมเคยหลงมาก่อน พอผมเห็นความโง่ความหลงผมก็หลุดจากอุปาทานนั้นทั้งหมดเลย นะฮะ แล้วจึงมาตรัสรู้เห็นแจ้งในรอบของอวิชชาว่า อวิชชาตัวเดียวที่ พาให้เรามาเกิดจนมีขันธ์ห้า หรือเป็นกษัตริย์เดรัจฉานอย่างเงี้ยพวกสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างนี้ พอมีขันธ์ห้า เราก็ต้องสานต่อมีตัวตนของเราสืบต่อเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาเป็นจิตมโนวิญญาณสานต่อกรรมดีกรรมชั่ว เพื่อจะไปเกิดต่อนะ เราจะหยุดการเกิดอย่างนี้ไม่ได้ จนกว่าจะพบผู้รู้ ผู้ที่เห็นธรรมผู้ที่ตรัสรู้แจ้งในวงรอบ ธรรมจักรตรงนี้ นะฮะ แล้วบนโลกใบนี้ มีผมเห็นแล้วสามารถที่จะชี้ให้คนเห็นได้ด้วย นะฮะ ส่วนลูกศิษย์ผมอ่ะเขาเห็นแล้ว เขาก็อยู่เงียบๆกันไป ที่เห็นความจริงอะนะ เขาก็ใช้วิถีชีวิตที่เหลือกันไป เป็นพระเขาก็ ใช้ชีวิตแบบภิกษุเรียบๆง่ายๆไป เป็นฆราวาสหรือเป็นโยมเขาก็ทำมาหากินประคับประคองครอบครัวเขาไป จะแค่นั้น ไม่มีอะไรวิเศษวิโสหรอกครับ ไม่มีคุณวิเศษอย่างที่พวกคุณเชื่อ ไม่มีพระอรหันต์อย่างนั้นอย่างนี้แบ่งแยกกันไม่มีโสดาบันนู่นนี่นั่นอันนี้มันติดในคำสมมุติในภาษานะที่เราถูกสอน ให้เชื่อให้ยึดมั่นถือมั่นว่าจะต้องเป็นแบบนี้แล้วจะ พ้นอย่างนี้ นะฮะ ไอ้ตรงนั้นอย่าไปยุ่งคุณเดินตามมรรคอ่ะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าคุณจะเป็นโสดาสกิทาอนาคาหรืออะไร คุณกระทำ ปฏิบัติธรรม นะฮะ หรือทำอะไรก็ตามก็เพื่ออยากได้ตำแหน่ง โสดาสกิทาอนาคาและอรหันต์ มันจะต่างอะไรกับการที่เราไปทำบุญแล้วอยากได้บุญ นะฮะ เหมือนกัน ไปทำบุญมากๆเพื่อจะได้ไปสวรรค์ทำบาปก็ตกนรกอย่างเงี้ยมันจะต่างอะไรกันนะฮะ พวกคุณหลงกันหมดเลย ธรรมะเนี่ยเราไปสอนกันมันก็เป็นอุปทานสอนกันให้ยึดมั่นถือมั่นมันสอนกันไม่ได้ตัวสุดท้ายเราสอนให้คนเป็นคนรู้จักคิดดีคิดไม่ดีได้ไงฮะแต่เราสอนให้การเห็นความคิดเห็นความจำนี่ ไม่ได้ นอกจากออิสระ ผู้ตรัสรู้รอบในองค์ธรรมทั้งหมดแล้วมาชี้ คนเหล่านั้นเห็น แล้วไม่เข้าไปยุ่งกับมันไม่เข้าไปยุ่งกับอะไรเขาความโกรธ ความโลภความหลง เข้าไปยุ่งกับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะฮะไม่เข้าไปยุ่งกับมันถ้าไปยุ่งกับมันเมื่อไหร่มันจะร้อยรับเป็นรูป อัตตาตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาคือตัวตนของคุณบีบคั้นเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น อ้ออิสระ ไม่มีทาง ที่จะให้คนไปทรมานตัวเองหรือไปปฏิบัติอะไรเลย มีแต่ทำคลิปออกมาให้คนฟังกระแทกแดกดันให้เขาเห็นเวทนาอารมณ์ก่อน ให้เขาเข้าใจเรื่องระบบความคิดความจำความหลงของเขาก่อน แล้วตัวสุดท้าย เหลือแต่วาสนาของเขา บางคนบอกว่าเข้าใจหมดแล้วไม่สงสัยอาจารย์ แต่ก็ยังทักมาถามผมว่า รอบอย่างนี้รอบอย่างนั้นมันที่สุดมันเป็นอย่างนี้ไหมอาจารย์นู่นนี่นั่นก็แสดงว่าคุณก็ยังไม่สว่างก็แค่นั้นเองคุณต้องมาหาผมมาให้ผมชี้ทุกคนต้องเสียสละ ผมเสียสละ ที่จะช่วยคุณคุณก็เสียสละที่จะสนับสนุนผมก็แค่นี้ ต่างคนต่าง ช่วยเหลือกัน นะอาจารย์สอนธรรมะเรื่องชีพและสิ่งที่ผมชี้ให้พวกคุณเห็นบนโลกไว้เนี่ย เงินทองสมบัติทั้งโลกคุณก็หามาซื้อมันไม่ได้ นะฮะ ผมแค่ชี้ ทางให้คนเห็น ผมต้องดูแล ครอบครัวและองค์กรผมต้องเดินต่อไปผมไม่มีระบบอุปถัมภ์คอยมา บริจาค บุญบริจาคเหมือนวัดเหมือนว่าที่เขามี กองทุนสนับสนุนเดือนเป็นล้าน นะฮะ วัดสำนักต่างๆ หรือหลายล้าน ผมไม่มี เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องเสียสละ คนที่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองไม่เคยเสียสละแม้นิดเดียวก็ไม่เคยเสียนะอย่าหวังว่าจะเข้าถึงธรรมตรงนี้ คุณยังไม่เคยสละออกแล้วอยากจะได้ทำอาจารย์มันก็ได้แค่ความรู้นั่นแหละ คุณจะทำลายตัวอัตตาตัวตนตัวนี้ไม่ได้ผมจะบอก มันไปไม่หมด ทุกคนต้องมาหาอาจารย์ต่อให้เข้าใจขนาดไหน เพื่อให้อาจารย์ชี้ให้เห็นทุกเม็ดทุกตัวทุกหน่วยมันเลย เพราะนิดเดียวก็เกิดอัตตาตัวตนได้มันงอกได้ฮะอวิชชามันไม่ได้ปลดง่ายๆเราต้องปิดจ็อบมันให้ได้ สุดท้ายของชีวิต ผมจะบอกอะไรนะ พวกคุณแค่รู้แต่ก็จะเข้าใจแค่นั้นในขณะที่คุณยังมีขันธ์ห้าครบแต่เมื่อไหร่คุณจะ ตาย ขันธ์ห้าคุณจะไม่ครบ นะฮะ เมื่อขันธ์ห้ามันเริ่มไม่ครบสติมันไม่มีที่จะมาระลึกรู้ได้หรอกครับ คุณจะไปตาม วิบากกรรมทั้งหมดไปตามกรรมดีกรรมชั่วนะสัญญามันจะพาคุณดึงเข้าไปปรุงแต่งหมดแหละ ดึงเข้าไปเกิดเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะโปรแกรมนั้นนะฮะ งั้นผมก็ฝากไว้แค่นี้คลิปนี้นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ